ต่อมาวงของลั่วปีก็ถูกอาจารย์สาขาดนตรีกีดกันไม่ยอมให้แสดงบนเวทีของมหาลัยหาว่าเพลงร็อกเป็นการหลอกลวงผู้คนมีแค่ตะโกนแหกปากเท่านั้นแต่ลั่วปีก็ไม่ยอมแพ้และจะหาทางพิสูจน์ให้อาจารย์เห็นให้ได้นางเอกเครียดมากๆเลยมานั่งวาดรูปแม่ของพระเอกเลยชวนมาวาดรูปกันลงในกระดาษใบใหญ่ๆมันช่วยผ่อนคลายได้แล้วนางเอกก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆลั่วปีคิดว่าจะหาวิธีขึ้นแสดงตอนปิดท้ายโดยจะขึ้นไปเองโดยไม่ต้องสมัครและให้เหล่านักศึกษาเป็นคนตัดสินว่าเพลงร็อกเหมาะกับทุกคนหรือเปล่าแต่คนในกลุ่มก็ไม่พอนางเอกกับเหมิงจูจะเข้าร่วมด้วยโดยงานนี้เหมิงจูยอมแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้านพระเอกเครียดกับงานมากเพราะมาร์กหน้าสีดำไม่เป็นที่ยอมรับของผู้สนับสนุนพวกเขาคิดว่ามันยังไม่เหมาะที่จะวางจำหน่ายเมื่อนางเอกมาชวนให้เขาไปช่วยงานลั่วปีวันงานแสดงพระเอกเลยไม่ได้ตอบตกลงที่หอนาฬิกาพระเอกอยากไปเคลียร์กับนางเอกเพื่ออธิบายว่าทำไมถึงไม่ช่วยแต่นางเอกไม่อยากฟังเหตุผลลั่วปีมาคุยกับพระเอกและบอกเขาว่าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรเพราะเธอก็เป็นเหมือนนางฟ้ามีคนคอยช่วยเยอะอยู่แล้วและบอกให้เขาเห็นเธอเป็นแค่คนธรรมดาก็พอลั่วปีแอบคิดว่าพระเอกชอบเธอนั่นเองหลังจากนั้นก็ชวนพระเอกไปกินไอติมกันต่อแถมเกี่ยวก้อยให้พระเอกสัญญาด้วยกลับบ้านมาพระเอกมาบอกกับนางเอกว่าวันนั้นวันออดิชั่นที่มหาลัยพ่อของลั่วปีน่าจะมาด้วยนางเอกเลยเลยให้เขาไปบอกลั่วปีเองจะมาบอกเธอทำไมพระเอกถามว่าบอกอะไรลั่วปีไปนางเอกก็บอกว่าก็บอกเรื่องคราวก่อนที่นายบอกว่าเธอเหมือนนางฟ้าพระเอกเตือนนางเอกอย่าเข้าไปยุ่งเพราะเมื่อตอนอายุยี่สิบก็ไม่ได้ไปช่วยลั่วปีสักหน่อยนางเอกยังโกรธพระเอกที่ไม่ช่วยรูชาแม่โชว์ภาพวาดที่นางเอกระบายอารมณ์และพูดกับพระเอกว่านางเอกเป็นคนเรียบร้อยแต่ดูจากภาพวาดแล้วเหมือนมีความเกรี้ยวกราดกรีดร้องอยู่ในใจหลังจากนั้นพระเอกก็หยิบรูปภาพที่วาดผู้หญิงที่มาร์กหน้าสีดำออกมาดูรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุความเกรี้ยวกราดของนางเอกหลังจากนั้นพระเอกไปขอให้จุนเหยาช่วยเมื่อถึงวันแสดงลั่วปีพบว่าแม่ของเธอเข้ามาร่วมงานด้วยจึงหลบไม่ยอมออกมาพระเอกใส่หน้ากากขึ้นไปพูดบนเวทีปลอมตัวเป็นนักร้องโอเปร่าอีกคนเพื่อถ่วงเวลาให้ทีมของลั่วปีจุนเหยาเอาหน้ากากมาให้ลั่วปีหลังจากนั้นวงของลั่วปีจึงได้ขึ้นแสดงโชว์โดยใส่หน้ากากปิดบังเอาไว้แม่เลยไม่รู้ว่าลั่วปีเป็นนักร้องเหล่านักศึกษาชอบเพลงของลั่วปีกันมากแต่อาจารย์สาขาดนตรีก็จับได้ว่าพระเอกปลอมตัวขึ้นมาจึงได้ตัดสิทธิ์ไม่ยอมให้วงของลั่วปีชนะครั้งนี้แต่เหล่านักศึกษาไม่ยอมเพราะพอใจกับการแสดงของวงลั่วปีมากอาจารย์จึงได้บอกว่าปีหน้าจะยอมให้ดนตรีร็อกเข้าร่วมการคัดเลือกด้วยทุกคนก็ดีใจกันมากหลังจากนั้นกลุ่มของพระเอกก็มาฉลองกันที่หอนาฬิกาและอยู่กันจนเช้าชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันด้วยช่วงสายๆทั้งหมดกินบะหมี่ด้วยกันพระเอกบอกว่าครั้งนี้ต้องขอบคุณจุนเหยาที่มาช่วยด้วยและยังให้บะหมี่กับเขาลองชิมด้วยเป็นครั้งแรกทั้งหมดบันทึกช่วงเวลานิรันดร์นี้เอาไว้และถ่ายรูปร่วมกันแม่ของลั่วปีส่งข้อความว่าจะมาหาจุนเหยากับลั่วปีจึงขอกลับไปก่อนจื้อหนีกับเมืองจูก็ต้องออกไปทำธุระพระเอกกับนางเอกที่อยู่ช่วยกันเก็บของแม่ของลั่วปีมาบ่นเรื่องไปดูงานแสดงที่มหาลัยแต่ไม่เจอลั่วปีกับจุนเหยาเลยและเตือนให้อยู่ห่างพระเอกเอาไว้เพราะเขาร้องเพลงร็อกอะไรก็ไม่รู้ที่น่าปวดหูมากเมื่อแม่กลับไปแล้วลั่วปีขอบคุณจุนเหยาในฐานะเพื่อนที่ดีที่คอยสนับสนุนเธอลั่วปีจะกลับมาแต่งเพลงต่อแต่เพิ่งนึกได้ว่าลืมกีตาร์ไว้ที่หอนาฬิกา ขณะที่ช่วยกันเก็บของนางเอกพูดคุยกับพระเอกเรื่องที่เขาแบ่งบะหมี่ให้กับจุนเหยาด้วยซึ่งเมื่อก่อนเขาก็ทำแบบนี้จนทุกคนแปลกใจและบันทึกไว้เป็นช่วงเวลานิรันดร์คิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์นั้นจะเหมือนเดิมเป๊ะเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากและขอบคุณพระเอกที่มาช่วยเหลือพวกเธอจากนั้นพระเอกก็ร้องเพลงในอนาคตให้นางเอกฟังด้วยเพราะเห็นว่าอยู่กันสองคนพระเอกร้องเพลงเล่นกีตาร์ด้วยอย่างหล่ออ่ะนึกว่าหมากปริญนะเนี่ยแอบคล้ายเลยแอดก็นึกตั้งนานว่าพระเอกหน้าตาเหมือนใครและเสียงร้องนี้ก็น่าจะเป็นเสียงจริงๆของพระเอกเพราะเขาเป็นนักร้องของไต้หวันด้วยระหว่างที่นางเอกมองพระเอกร้องเพลงนางเอกก็อดคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาไม่ได้แล้วมันก็ยากที่จะตัดใจจากเขานางเอกเผลอร้องไห้ออกมาพระเอกถามว่าเป็นอะไรเธอแก้ตัวว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่อยากบันทึกเอาไว้พระเอกเลยบอกให้นางเอกมาบันทึกช่วงเวลานิรันดร์และจับมือนางเอกหมุนเข็มนาฬิกาด้วยกันลัวปีดันมาเห็นทั้งคู่พอดีและรู้สึกเจ็บปวดมากจุนเหยาตามมาเลยตามไปปลอบใจลัวปีและพูดกับลัวปีว่าคนที่เธอชอบก็คงไม่ได้ชอบเธออย่างที่เธอคิดส่วนลัวปีก็พูดบางว่าคนที่คิดว่าชอบนายก็เหมือนจะคิดผิดเหมือนกันจุนเหยาบอกให้ลัวปีพูดออกมาตรงๆถ้าไม่สบายใจอะไรแต่ลัวปีก็ทำเหมือนไม่เป็นอะไร วันต่อมานางเอกเอากีตาร์ที่ลัวปีลืมไว้มาให้ที่ห้องซ้อมลัวปีจึงถามว่านางเอกมีอะไรปิดบังเธออยู่หรือเปล่าเพราะบางครั้งนางเอกดูเป็นคนเข้าใจง่ายแต่บางครั้งก็ดูเข้าใจยากซึ่งนางเอกไม่เข้าใจสิ่งที่ลัวปีพูดนางเอกชวนลัวปีไปเที่ยวด้วยกันตอนปิดเทอมลัวปีก็ตอบตกลงแต่พอปิดเทอมจริงๆนางเอกพยายามโทรหาลัวปีหลายครั้งเพื่อชวนไปเที่ยวด้วยกันแต่เธอก็ไม่ยอมรับสายเลยเมื่อเปิดเทอมมาลัวปีมาบอกจื้อหนีว่าแต่งเพลงเสร็จแล้วจื้อหนีจึงจะชวนเพื่อนๆไปฉลองกันและจะชวนนางเอกด้วยกะจะไปฉลองกันที่หอนาฬิกาแต่ลัวปีไม่อยากให้นางเอกไปด้วยและบอกว่าจะเป็นคนจัดการเรื่องงานเลี้ยงเองแล้วจะนัดทีหลังต่อมาลัวปีก็ส่งข้อความหาพระเอกและเหมิงจูนัดไปกินเลี้ยงที่ชมรมดนตรีป๊อปร็อกนางเอกกับจื้อหนีมาช่วยงานที่ชมรมจื้อหนีก็บอกว่าวันนี้มีให้คำแนะนำกับผู้ที่เพิ่งออกจากคุกด้วยนางเอกคิดได้ว่าไม่น่ามาเลยและคิดถึงเหตุการณ์ที่จำได้ว่าเจอกับพ่อของเธอที่นี่จนต้องวิ่งหนีไปขังตัวเองอยู่ในห้องแล้วนางเอกก็เจอกับเหตุการณ์เดียวกันอีกพ่อวิ่งมาหานางเอกแต่เธอก็ไม่อยากเจอเขาจึงได้วิ่งไปหลบแต่นางเอกเลือกที่จะไม่หลบที่เดิมและวิ่งไปหลบในห้องน้ำแทนนางเอกโทรหาพระเอกแต่ไม่มีคนรับสายเลยฝากข้อความไว้ว่าเขาโผล่มาอีกแล้วซึ่งนางเอกก็กลัวพ่อมากและไม่กล้าออกไปพระเอกมาทำงานเลยเพิ่งเห็นข้อความของนางเอกพ่อของนางเอกเป็นพวกขี้เหล้าและเคยมาขอยืมเงินนางเอกตอนที่อยู่บ้านพระเอกด้วยแต่นางเอกก็บอกว่าไม่มีเงินพ่อก็ไม่เชื่อแล้วพ่อก็ดันไปเห็นกระปุกออมสินของนางเอกเลยจะเอาไปให้ได้จะตบตีนางเอกด้วยแต่พระเอกก็มาทันและต่อยหน้าพ่อไปทีนึงจนพ่อโกรธมากและยอมออกไปตอนนั้นพระเอกปลอบใจนางเอกที่นั่งกลัวจนตัวสั่นว่าไม่เป็นไรแล้วจะไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีกนางเอกหลบในห้องน้ำอยู่นานมากและดันทำมือถือหล่นจนพังอีกด้วย เมื่อออกมางานที่ชมรมก็เลิกแล้วและคิดว่าพ่อคงกลับไปแล้วพระเอกตามหานางเอกที่มหาลัยแต่ไม่เจอแถมติดต่อเธอไม่ได้แล้วก็มาเจอกับลั่วปี่ที่ยืนเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่เมื่อลั่วปี่ร้องเพลงจบพระเอกถามว่าเห็นนางเอกหรือเปล่าลั่วปี่บอกว่าอีกเดี๋ยวนางเอกก็คงมามั้งนางเอกไปที่หอนาฬิกาเพราะเข้าใจว่าทุกคนนัดกินหม้อไฟกันที่นั่นแต่จริงๆแล้วลั่วปี่นัดทุกคนไปที่ชมรมดนตรีป๊อปพระเอกได้ยินจากจื้อหนีว่านางเอกหายไปตั้งแต่ตอนทำงานอาสาได้ครึ่งเดียวและวันนี้ที่ชมรมอาสามีคนเพิ่งออกจากคุกมาเข้าร่วมด้วยพระเอกเป็นห่วงนางเอกมากโทรหานางเอกก็ไม่ติดซึ่งนางเอกก็จำเบอร์เพื่อนๆไม่ได้ด้วยจึงมานั่งกินหม้อไฟอยู่คนเดียวโดนเพื่อนทิ้งซะงั้นพร้อมบ่นว่าครั้งก่อนเธอก็โดนเพื่อนทิ้งและเจอพ่อในวันเดียวกันแบบนี้เลยพระเอกนั่งคิดว่าสงสัยนางเอกจำสถานที่ผิดเหมือนคราวก่อนหรือเปล่าหรือมือถือก็พังด้วยลั่วปี่จะเริ่มงานเล่นเพลงใหม่ให้เพื่อนๆฟังแต่พระเอกที่ดูเป็นห่วงนางเอกมากขอตัวไปตามหานางเอกก่อนไม่อยู่ฟังเพลงที่ลั่วปี่เล่น ลั่วปี่อย่างเฟลมากและแอบเสียใจ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ตามพระเอกมาและจะขอไปตามนางเอกด้วยนางเอกจำเบอร์พระเอกได้อยู่คนเดียวจึงหยอดเหรียญโทรหาเขาและถามว่าทุกคนอยู่ที่ไหนกันเธอรอที่หอนาฬิกาตั้งนานแล้วพระเอกเลยถามไปว่าทำไมไปตรงนั้นนัดกันที่ชมรมตาหากไม่ได้รับข้อความที่ลั่วปี่ส่งให้หรอนางเอกก็บอกว่าไม่ได้รับและมือถือของพระเอกก็แบตหมดซะก่อนนางเอกเลยไม่ได้คุยอะไรต่อนางเอกคิดว่ามือถือมันเจ๊งบงขนาดนี้ไม่ได้รับข้อความถึงสองครั้งเลยเหรอแต่นางเอกก็แอบคิดว่าหรือลั่วปี่จะไม่ได้ส่งให้กับเธอแต่ก็ไม่อยากคิดแบบนั้นเพื่อนๆขอตามพระเอกไปตามหานางเอกด้วยแต่พระเอกบอกว่าขอไปคนเดียวดีกว่าหลังจากนั้นลั่วปี่มาแอบร้องไห้แต่พอเห็นจุนเหยามาก็ทำเหมือนไม่เป็นอะไร พระเอกกลับบ้านมาถามนางเอกว่าเจอพ่อใช่ไหมครั้งก่อนก็เจอทำไมถึงไม่บอกเขาเธอตอบว่าตอนหลังเห็นว่าไม่เป็นอะไรเลยไม่ได้บอกเขาถามต่อว่ามือถือพังใช่ไหมจะเอาไปซ่อมให้จากนั้นเมื่อเห็นว่านางเอกอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยบอกให้เธอจับเขาทุ่มเลยก็ได้จะได้สบายใจขึ้นซึ่งนางเอกก็ทำจริงๆหยอกกันตลอดต่อมาลั่วปี่มาหานางเอกนางเอกจึงถามเรื่องที่สงสัยว่าทำไมทุกคนได้รับข้อความให้ไปที่ชมรมป๊อปร็อกแต่เธอถึงไม่ได้รับลั่วปี่แกล้งถามว่าไม่ได้รับจริงหรอเธอส่งให้แล้วนะแต่ก็เพิ่งเห็นว่ามันส่งไปไม่ได้ทำทีเป็นขอโทษนางเอกนางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรเมื่อเห็นพระเอกเข้ามานางเอกจึงเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้คุยกันลั่วปี่เห็นพระเอกเป็นห่วงนางเอกมากจึงได้ถามว่าจะต้องปกป้องนางเอกด้วยหรอเธอเล่นยูโดเก่งจะตายและพูดถึงข่าวที่มีพี่ชายแต่งงานและน้องสาวกระโดดตึกฆ่าตัวตายเพราะน้องสาวทนเห็นพี่ชายอยู่กับคนอื่นไม่ได้ลั่วปี่ถามว่าคอยปกป้องนางเอกแบบนี้ไม่กลัวสักวันหนึ่งเธอจะไปจากเขาไม่ได้หรอถึงเวลาลดหน้าที่พี่ชายได้แล้วเขาก็เล่าต่อว่านางเอกเข้มแข็งกว่าที่เห็นแต่เขาก็เป็นห่วงเธอมากไปเองเมื่อก่อนก็เคยมีแฟนเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยอีกหน่อยก็ต้องเจอคนที่ชอบลั่วปี่จึงถามว่าเธอหรือเปล่าพระเอกก็ไม่ตอบลั่วปี่ไปนั่งจับแขนพระเอกพระเอกบอกว่ามันเร็วเกินไปทำแบบนี้ไม่ดีมั้งเธอถามว่าทำไมจะไม่ดีล่ะเขาก็บ่นว่ากลัวนางเอกเหลือตัวคนเดียวลั่วปี่จึงพูดว่าถ้ากลัวนางเอกไม่ชอบเราแอบคบกันก็ได้ไม่ต้องบอกให้นางเอกรู้ ความจริงแล้วนางเอกก็แอบได้ยินที่ทั้งคู่คุยกันทั้งหมด โอ้ยเจ็บปวดแทนนางเอกจริงๆ ต่อมาจื้อหนีมาชวนนางเอกไปทำงานอาสาด้วยกันอีก แต่คราวนี้นางเอกไม่อยากไปเลยปฏิเสธ แต่พ่อก็โผล่มาหานางเอกอีกแล้วนางเอกจึงได้วิ่งหนี พ่อก็วิ่งตามมา ถามว่ารังเกียจพ่อที่เคยติดคุกเหรอ และบ่นว่าคิดถึงนางเอก พร้อมเอาสร้อยข้อมือที่นางเอกใส่ตอนเด็กๆออกมาให้ดูด้วย จากนั้นก็บอกให้นางเอกไปยืมเงินครอบครัวพระเอกมาให้หน่อย จะเอาไปซื้อชุดไปสมัครงานนางเอกจะบอกว่าจะฝากงานให้พ่อทำงานในปั๊มน้ำมันที่เธอทำพาร์ทไทม์อยู่ แต่พ่อก็ไม่เอา และบอกว่าเมื่อก่อนเป็นถึงผู้จัดการจะมาเป็นเด็กปั๊มได้ยังไงนางเอกโกรธพ่อมากที่ไม่ยอมดิ้นรนหาเงินด้วยตัวเอง จะให้ไปยืมคนอื่นอยู่ตลอด และที่ชีวิตพ่อพังก็เพราะพ่อเมาชอบทำร้ายครอบครัว เป็นต้นเหตุให้แม่ตายด้วย พ่อโกรธมากที่นางเอกไม่ช่วยและจะหนีไปอีกจึงมารั้งนางเอกไว้นางเอกจึงได้จับพ่อทุ่มซะเลย และบอกว่าต้องขอบคุณพระเอกที่สอนให้เธอไปเรียนยูโดเพื่อไว้ป้องกันตัวเองได้ เมื่อจื้อหนีรู้ว่าพ่อนางเอกเคยติดคุกมาก่อน จึงมาหาข้อมูลดู และรู้ว่าติดเพราะเมาไร้สติ และทำร้ายพนักงานจนตาย ต่อมาเพื่อนๆในมหาลัยก็มองนางเอกแปลกไป เมื่อนางเอกไปขออยู่กลุ่มทำรายงานกับใครก็ไม่มีใครรับเธอเข้ากลุ่มด้วย เพื่อนๆจับกลุ่มนินทากันว่าพ่อนางเอกเป็นฆาตกร พากันรังเกียจนางเอกที่เป็นลูกฆาตกรด้วย และพูดกันว่าคนที่ปล่อยข่าวนี้ก็คือลั่วปี ซึ่งตอนนี้ทุกคนคงรู้กันทั้งมหาลัยแล้วนางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมลั่วปีทำแบบนี้ จึงได้มาถามเธอตรงๆ ว่าทำไมจงใจออกห่าง แถมไม่ชวนไปงานเลี้ยงและยังป่าวประกาศเรื่องพ่ออีกด้วย เธอทำผิดอะไรนักเหรอถึงได้เกลียดขี้หน้ากันลั่วปีก็บอกว่าไม่เคยเอาเรื่องนางเอกไปพูดนางเอกบอกว่าเลิกโกหกได้แล้วพอได้ยินคนอื่นพูดว่าลั่วปีเป็นคนบอกลั่วปีก็ยังไม่ยอมรับนางเอกจึงได้ถามว่าทำไมตัดเธอออกจากกลุ่ม ไม่เคยเห็นเธอเป็นเพื่อนใช่ไหมลั่วปีก็เถียงว่านางเอกต่างหากไม่เคยเห็นเธอเป็นเพื่อน แถมยังหักหลังเธอด้วย ถ้ารู้ว่าเขาตีตัวออกห่างไม่ส่งข้อความให้จะมาถามในเรื่องมันแย่อีกทำไม แหมเยลั่วปีร้ายลึก ซึ่งตอนที่ลั่วปีคุยกับจื้อหนีเรื่องพ่อของนางเอกลั่วปีก็แกล้งพูดดังๆให้คนอื่นได้ยินด้วย คนเลยรู้กันหมดว่านางเอกเป็นลูกของฆาตกรลั่วปีพานเกลียดขี้หน้านางเอกก็เพราะชอบพระเอกนั่นเองช็อตนี้เจ็บปวดแทนนางเอกมากที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย หลังจากนั้นนางเอกขอให้ลั่วปีเปิดอกคุยกันว่าเรื่องอะไร ไม่ชอบตรงไหนก็บอกมาตรงๆ และเชื่อว่าลั่วปีไม่ป่าวประกาศเรื่องพ่อลั่วปีพูดว่าทั้งๆที่นางเอกรู้อยู่แล้วว่า เธอชอบพระเอก แต่ก็ยังจับมือกับพระเอกที่หอนาฬิกาด้วย ความรู้สึกกับพระเอกไม่ใช่แค่ครอบครัวสินะนางเอกก็ยอมรับว่าชอบพระเอกมาตั้งนานแล้ว และก็โดนเขาปฏิเสธอย่างชัดเจน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ยังบังคับตัวเองไม่ได้ บังคับไม่ให้ชอบเขาไม่ได้ แต่ก็พยายามเชียร์ลั่วปีกับพระเอกแล้ว แบบนี้ยังไม่พออีกเหรอลั่วปีขอโทษที่ไม่รู้ว่านางเอกมีมุมแบบนี้ และคิดไม่ถึงว่าตัวเองก็มีมุมที่น่ากลัวเหมือนกันลั่วปีกอดนางเอกไว้และขอโทษ ภาพที่ลั่วปีกระโดดตึกแวบเข้ามาในหัวของนางเอก แต่นางเอกก็จำไม่ได้ จำได้แค่เห็นคนกระโดดตึก จากนั้นนางเอกก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พระเอกฟัง ซึ่งเหมือนตอนที่เพิ่งย้อนมา เธอเห็นเพื่อนเล่นเกมอยู่และกำลังจะกระโดด ได้แต่ห้ามเพื่อนว่าอย่าโดดลงมา พระเอกเล่าว่าตอนที่ย้อนมาก็เห็นลั่วปีถ่ายหนังสั้นและกระโดดลงมา ซึ่งทั้งคู่ก็ยังสาเหตุไม่เจอว่าย้อนมาเกี่ยวกับอะไร แล้วการกระโดดมาเกี่ยวอะไรด้วย ต่อมาลั่วปีนัดพระเอกออกมาดื่มกัน พระเอกยังพูดถึงรักแรกที่เขาแทบจำชื่อผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำและบอกว่าสุดท้ายแล้วความรักก็คือการทำร้าย ถึงพระเอกจะเมามากลั่วปีก็ยังลากพระเอกไปต่อกันที่ร้านที่สองกะมอมเหล้าพระเอกหรือไงเนี่ย พระเอกบ่นว่าถ้าเมาขึ้นมาเผลอทำอะไรไปแล้วไม่รับผิดชอบด้วยนะ ลั่วปีจึงได้แอบถามว่าถ้าไม่คิดว่านางเอกเป็นน้องสาว จะให้คะแนนเธอเท่าไหร่ พระเอกบอกว่า เก้าสิบเก้า มั้ง ซึ่งเยอะกว่าผู้หญิงทุกคนที่พระเอกพูดถึงลั่วปีถามว่าทำไมถึงไม่ให้ถึงร้อยพระเอกก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน หลังทั้งคู่เมามากจึงเรียกคนขับรถมารับ แล้วคนขับรถของพระเอกก็คือนางเอกนั่นเอง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ขับรถกลับ ชวนกันวิ่งกลับบ้านแทนลั่วปีตามมาด้วย และได้เห็นว่านางเอกดูแลพระเอกเป็นอย่างดี แอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินลั่วปีจึงได้เดินกลับบ้านและนั่งร้องไห้ จุนเหยาตามมารับลั่วปีถามว่าจะมาเยาะเย้ยกันใช่ไหมที่ไม่มีใครรักเธอ จุนเหยาปลอบใจว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็มีแต่คนรักลั่วปีลั่วปีจึงคว้าจุนเหยามาจูบ แต่จุนเหยาก็ผลักเธอออกไป ลั่วปีจึงพูดย้ำว่านี่ไงไม่มีใครรักเธอจริงๆ จุนเหยาแก้ตัวว่าที่ผลักเพราะลั่วปีไม่ได้ต้องการจูบกับเขาจริงๆ เธอถามว่ารักเธอหรือเปล่า หรือรักเธอที่เธอแซ่เซินไม่ใช่เพราะว่าเป็นเธอ และบอกแม่จุนเหยาตามเธอมาอีก รุ่งเช้าพระเอกพลัดตกบันไดจนสลบไป พระเอกนอนสลบไม่ได้สติ จนหมอบอกว่าเกิดจากอาการแพ้ พ่อกับแม่โทรหาลั่วปี แต่ลั่วปีไม่ยอมรับสาย แม่พระเอกเลยโทรหาที่บ้านของลั่วปี จนแม่ของลั่วปีรู้เรื่องที่ลั่วปีออกไปดื่มกับพระเอกสองคนนางเอกคิดไปว่าพระเอกอาจกลับอนาคตไปแล้ว เลยจะมาลองกระโดดดูบ้าง เผื่อตัวเองจะกลับอนาคตได้ แต่จุนเหยาก็มาทันและรับตัวนางเอกไว้ซะก่อนนางเอกแก้ตัวว่าเธอแค่ต้องการฝึกยูโดเท่านั้นนางเอกเล่าเรื่องที่พระเอกป่วยนอนโรงพยาบาล เพราะอาการแพ้อาหารบางอย่างตอนที่ไปดื่มกับลั่วปี ต่อมาเมื่อครอบครัวจุนเหยากับลั่วปีนัดพบกัน คราวนี้พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็บอกให้ทั้งคู่มั่นกัน หลังกินเลี้ยงเสร็จลั่วปีถามพ่อว่าทำไมจู่ๆถึงให้มัน พ่อพูดถึงเรื่องที่ลั่วปีไปดื่มเหล้ากับพระเอกสองต่อสองจนพระเอกเมามากกลับบ้านเองไม่ไหวต้องไปส่งบ่นว่าคนแบบนี้ไม่เหมาะกับลั่วปีลั่วปีถามว่าพ่อแม่รู้ได้ยังไง แม่จึงเล่าเรื่องที่พ่อแม่พระเอกโทรมาถามให้ฟัง พอพระเอกเข้าโรงพยาบาลเพราะแพ้อาหารด้วยลั่วปีไม่อยากแต่งกับจุนเหยาจึงจะปฏิเสธ แต่พ่อก็ไม่ยอมลั่วปีจึงได้รู้ว่าพ่อไม่ได้เป็นห่วงความรู้สึกของเธอเลย แต่ห่วงผลประโยชน์ทางธุรกิจมากกว่านายเอกมาเฝ้าพระเอกและบอกให้เขารีบๆตื่นขึ้นมา เพราะมีแค่เราสองคนที่มีความทรงจำสองเวอร์ชัน เธอไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะมันเหงามาก แต่แล้วจุนเหยาก็เข้ามาได้ยินพอดี